สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ทุกทุกท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีกุมภ์นะคะ มาดูว่าอะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์กันบ้าง มาดูกันนะคะ ขอพลังงานชาวราศีกุมภ์ทุกๆท่านเลย ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์ ในตอนนี้เวลานี้ หนึ่งถ้วยนะคะ ความรู้สึก emotion relationship intuition ค่ะ ความสุข ปล่อย ปล่อยอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้ มีความรู้สึกพิเศษ เชื่อในสัญชาตญาณในตัวตนของคุณ enjoy โมเมนต์นี้ ตอนนี้ เวลานี้กับตัวเองนะคะ และนี่คือหนึ่งไม้เท้า คุณถูกกระตุ้นด้วยนางฟ้า คุณถูกกระตุ้นด้วยของโอกาสนะคะ ที่กำลังจะเข้ามาค่ะ จะมีบางสิ่งบางอย่างกระตุ้นคุณให้คุณได้เริ่มต้น หรือว่าให้คุณได้มีไอเดียนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ การตระหนักถึงบางสิ่งนะคะ การ action กับบางอย่างในตัวเอง การเข้าใจเข้าถึงอะไรบางอย่างในตัวเอง และคุณกำลังมีโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จได้ เชื่อว่าชาวราศีกุมภ์คุณกำลังคว้าโอกาสนั้นให้เกิดขึ้น โอกาสแห่งความสุข ค้นหาความสุขของคุณ ค้นหาความตื่นเต้นของคุณ ความชอบ ความสุข และทำสิ่งนั้นได้นาน จะทำให้คุณได้แบบ enjoy กับชีวิต จะทำให้ต่อยอดนะคะ ไปไปสู่ความสำเร็จในทิศทางของงานเงินและจ็อบอื่นๆ เชื่อว่าในยุคสมัยนี้มีโจทย์ที่ยากขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นการเปลี่ยนทิศทางของแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็โอกาสที่ง่ายขึ้นนั่นเอง แต่อยู่ที่ว่า สิ่งที่สิ่งที่คุณกำลังเจอ สิ่งที่คุณกำลังทำ หรือว่าไอเดียที่คุณกำลังเกิดขึ้นนั้น มันจะ มันจะใช่หรือเปล่านะคะ มันจะต้อง มันจะต้องทำนะคะ มันจะต้องทำต้องลองเชื่อว่าคุณกำลังสร้างโอกาสนั้น คุณเป็นผู้สร้างโอกาสนั้นได้ หรือคุณสามารถที่จะคว้าโอกาสนั้นได้เช่นกัน ถ้าโอกาสนั้นมาถึงนะคะ ปลดปล่อย ปล่อยวางอารมณ์ความรู้สึกของคุณให้มีความสุขและเบาสบาย แม้ว่าตอนนี้เวลานี้คุณกำลังจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แต่คุณสามารถที่จะทำให้ตัวเองรู้สึกดีได้ รู้สึกมีความสุขได้ และความสุขนั้นออกมาจากอารมณ์ภายในของคุณอย่างแท้จริงนะคะ ไม่มี คือเหมือนกับว่าอารมณ์ชั่วคราวภายนอกเราสามารถที่จะค้นหาได้นะคะ มันทำให้เป็นสิ่งเสพติดด้วย เช่นเราอาจจะรู้สึกว่า ไม่เป็นตัวของตัวเอง รู้สึกว่ามีความกังวล รู้สึกว่าคิดมาก แต่ถ้าเรากลับมาที่จะค้นหาความสุขของตัวเอง เช่นแบบเฮ้ย enjoy กับ enjoy กับการแบบชงกาแฟทาน หรือว่า enjoy กับ การได้ สูดกลิ่นของกาแฟแล้วมันมีความรู้สึก มีความสุขจังเลยมันเบาสบายจังเลยอะไรแบบนั้นนะคะ คุณอาจจะซื้อกาแฟทานแต่ก็มานั่งทำกาแฟเองทานอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ มันเป็น enjoy ความสุขช่วงโมเมนต์อารมณ์แห่งความรู้สึกปลดปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างให้กลับมาเป็นตัวของตัวเอง และเริ่มที่จะเหมือนเสาะแสวงหาอะไรบางอย่างตามหา passion ของตัวเอง ตามหาความสุขของคุณนั่นเองนะคะ หนึ่งดาบเกิดขึ้น ทุกคนชาวราศีกุมภ์นี่คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สิบเอ็ดนะคะหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมายเลขหมายเลขสิบเอ็ด สิบเอ็ดของจักรวาลที่กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังได้รับชัยชนะ เดินตามความรู้สึกเลือกเลือกด้วยความรู้สึกของคุณเลือกด้วยหัวใจของคุณ ทำตามความรู้สึกที่มีความสุข ทำตามแรงบันดาลใจทำตามความฝันของคุณนี่คือชัยชนะและความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเชื่อใน intuition ของคุณความอดทนในตัวตนของคุณจะนำพาให้คุณได้พบเจอการเปลี่ยนแปลงนะคะในทิศทางของความสำเร็จคุณมีการเข้าถึงพลังงานความลึกซึ้งของตัวเองนั่นคือ awakening คุณคือ the high priestess คุณคือ intuition wisdom และก็ passion ความอดทนของคุณจากความสามารถแห่งการตระหนักถึงความความมีปรัชญาหรือว่าความมี สิ่งที่พิเศษในตัวเองนั่นหมายถึงสัญชาตญาณหรือ พรสวรรค์และพรแสวงที่มีนะคะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จในทิศทางของของหน้าที่การงานแล้วก็ความสำเร็จในด้านของการเดินทาง The Chariot นี่คือสัญญาณของ powerful นะคะ powerful victory ชัยชนะและความสำเร็จจริงๆ คุณกำลังเดินหน้าไปสู่ chapter ใหม่ของชีวิตไปสู่อีกเลเวลหนึ่งไปสู่อีกทิศทางหนึ่งไปสู่อีก adventure หนึ่งที่กำลังรอคอยไม่ว่าสิ่งนั้นที่คุณกำลังเจอคืออะไรมันคือการก้าวข้ามผ่านอุปสรรคนะคะที่ใหญ่มากๆเลยและอุปสรรคนั้นทำให้คุณยิ่งมี power ยิ่งมีพลังยิ่งมีภูมิต้านทานจิตใจยิ่งแข็งแกร่งขึ้นยิ่งมีความอดทนมากขึ้นยิ่งได้ซึมซับคุณค่าของการเรียนรู้นะคะแล้วก็ตระหนักถึงบางสิ่งที่คุณรอตระหนักถึงการตกผลึกบางอย่างภายในตัวเองในระดับวัยสามสิบวัยสี่สิบวัยห้าสิบหรือว่าวัยหกสิบนั่นเองนะคะเชื่อว่าความเป็นตัวตนของคุณความเป็นธรรมชาติความสุขของคุณนั้น วัดด้วยคุณค่าของชีวิตได้อย่างล้ำค่ามากๆเพราะฉะนั้นเดินตามความฝันของตัวเองนะคะชาวราศีกุมภ์คุณกำลังได้ตัดสินใจที่จะได้เคลียร์หรือว่าตัดสินใจเดินตามความฝันในสิ่งที่คุณรอความชัดเจนแห่งเป้าหมายของคุณที่เป็นภาพความฝันใหญ่มากๆอยู่ที่คุณกำลังเดินไปนะคะตัดสินใจในสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและเป็นสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกโฟลว์กับตัวเองมากๆเลยนะคะชีวิตคือการเดินทางชีวิตคือการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงค่ะทุกคน ชาวราศีกุมภ์ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณอีก ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีกุมภ์ <laughs> ว้าว ทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือคุณราชาดาบธาตุลม คุณตั้งใจทำให้ความจริงและความสำเร็จเกิดขึ้น อย่างไม่คาดคิด เพราะ เก้าไม้เท้า เพราะ The Tower เพราะหกไม้เท้า เก้าไม้เท้า คุณตั้งใจนะคะ คุณตั้งใจที่จะเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ แม้ว่าคุณกำลังเจออะไรระหว่างทางก็ตาม เพราะคุณจริงจัง คุณดุดัน คุณจริงจัง คุณมีเหตุผล คุณเชื่อมั่นในตัวคุณเอง เพราะเก้าไม้เท้าคุณผ่านอะไรมาเยอะมากมายนะคะ ผ่านการแบบล้มแล้วก็ลุกเจ็บและเสียใจ บาดเจ็บแล้วบาดเจ็บอีก เจ็บปวดหัวใจแล้วเจ็บปวดหัวใจอีก เพราะคุณต้องการความสำเร็จ คุณต้องการความเป็นคุณค่าของชีวิต คุณต้องการสิ่งที่ใช่ สิ่งที่ถูกต้อง คุณต้องการอิสรภาพของชีวิตนะคะ สร้างด้วยด้วยความรู้ความสามารถ สร้างด้วยปรัชญาของคุณเองนะคะ ความลึกซึ้งของคุณ สิ่งที่คุณคิดว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งที่ผู้นำนะคะ ต้องทำ ผู้นำคือการนำ นำไปสู่ทิศทางความสำเร็จ ไปสู่ในทิศทางการเจริญความเจริญรุ่งเรือง ทัศนคติวิสัยทัศน์ใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น นี่คือ The Tower นี่คือหกไม้เท้า คุณกำลังโชคดีแห่งความสำเร็จ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังรู้สึกว่าบางอย่างมันเป็นจังหวะชีวิตที่เป็น เป็น ดี วาย Timing ที่ขึ้นชื่อว่า เมื่อถึงจังหวะนั้น มันจะรู้สึกว่าช็อกและเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่คุณกำลังได้เจอนะคะ มีที่มีทั้งข่าวดีที่จะเข้ามาหาคุณมาหาคุณยังไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ อาจจะได้รับตำแหน่งยังไม่ทันได้ตั้งตัว งานใหม่ ชัยชนะความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างภาคภูมิใจนะคะ ได้ถ้วยรางวัลได้ความสำเร็จได้ความภาคภูมิใจจริงๆ จากฝีมือจากงานที่ทำ แต่มันก็มีสิ่งที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอนะคะ เพราะฉะนั้น control energy ของคุณถูกแล้ว ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้อดทนอดใจรอให้ได้เพื่อความสำเร็จที่ดีกว่า เพื่อประสบการณ์แห่งชัยชนะและความสำเร็จ เพราะคุณกำลังเดินไปเดินตรงไปยังความสำเร็จจริงๆ คุณไม่ต้องการอะไรที่มันซ้ายขวานะคะ ซอกแซกหรืออะไรบางสิ่งที่มันรู้สึกว่าทำให้คุณไม่เป็นตัวของตัวเอง ทำให้คุณรู้สึกทุกข์ แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทำแล้วมันสุขสบายใจ เพราะมันคือพลัง มันคือธรรมชาติของของคุณ มันคือธรรมชาติของการได้ตระหนักถึง เราทำในสิ่งที่เราเราเชื่อมั่นในตัวเอง เราทำในสิ่งที่ออกมาจากจิตวิญญาณของเรา ที่ตัดไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจ สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่เรากำลังวางแผนและเหตุผล เหตุผลการอดทนรอกับสิ่งสิ่งนั้นที่มันคุ้มค่ามากๆ เพราะไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ สามถ้วย สิ่งที่มีคุณค่าบนโลกใบนี้นะคะ หกไม้เท้าได้มา ด้วยวันเวลานะคะ ทุกอย่างฝีไม้ลายมือเป็นเครื่องพิสูจน์จริงๆนะคะ คุณกำลังสะสมประสบการณ์อันกล้าหาญแล้วก็เด็ดเดี่ยวมากๆเลย Control นะคะ วางแผน plan ของคุณให้ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง จะเป็นงาน จะเป็นการคุยการเจรจานะคะ ต้อง ต้องมีรายละเอียดรอบคอบ สัญญาคือสัญญานะคะ ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่ายๆ การเดินทางก็มีแผนแผนสำรองในเรื่องของการเดินทางด้วยนะคะ เช็คกระโปรงกระเป๋าอะไรให้เรียบร้อย สัญชาตญาณเอะใจในเรื่องของอะไรช่วงนี้ก็ ใจเย็นๆนะคะ นิ่งก่อน หยุดนิ่งเพื่อคิดเพื่อทบทวนก่อนนะคะ บางอย่างเป็นสถานการณ์บางสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าตู้มขึ้นมานะคะ เกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นคุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่โอเคแล้วกับตอนนี้เวลานี้อยากที่จะออกไปตามหาในสิ่งที่ฝันและตั้งใจนะคะ The Hermit เป็นอะไรที่คุณกำลังตามหาความสงบสุขของตัวเองแท้จริง ความสงบจากภายในความวุ่นวายที่คุณทิ้งเอาไว้ และเดินตามหาความฝันของตัวเอง อาจจะเป็นฝีไม้ลายมือความเงียบความสงบความสุข การค้นหาอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้ง คุณสามารถรู้ คุณสามารถหาข้อมูลได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆนะคะ หรือว่าหนทางใหม่ๆในสิ่งนั้น คุณสามารถที่จะเสาะแสวงหาในสิ่งสิ่งนั้นได้ เพราะฉะนั้นเชื่อว่า คุณกำลังเติบโตมากนะชาวราศีกุมภ์ และเหมือนกับว่าบางอย่างมันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทำให้คุณได้ตระหนักเรียนรู้เพื่อที่จะได้เข้าถึงจิตวิญญาณของคุณเข้าถึงความสุขของคุณจริงๆ มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในบางช่วงที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่มีความสุขแล้วในสิ่งสิ่งนั้น แล้วก็เดินตามหาความสุขของคุณ แล้วก็มองมองอนาคตที่ยาวไกลมากขึ้น มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราได้รับมันเป็นความสุขชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ แต่ว่าอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างยั่งยืนคือความสุขณปัจจุบัน ที่จะทำให้เราดื่มด่ำและผ่อนคลายกับ กับความกังวลความเครียดหรือว่าเรื่องสุขภาพนะที่กำลังสะท้อนเข้ามานั่นเอง The Hierophant เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ The Wheel of Fortune สวยงามมากๆ คุณคือกุญแจสำคัญของความสำเร็จและชีวิตนะคะ คุณคือ keyword สำคัญมากๆที่คุณจะได้รับ อย่างที่บอกว่าคุณกำลังเสาะแสวงหาอะไรที่มากกว่านั้น และมากกว่านั้นมันไม่ได้มาจากความแบบฝืนหรือว่าพยายามแบบฝืนอะมันได้มาจากความสุขจริงๆ เพราะฉะนั้นคุณกำลังเติบโตมากๆ คุณกำลังสร้างสร้างสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ หรือว่ากำลังค้นหาปรัชญาในตัวเองกำลังค้นหาทางสว่างให้กับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นนี่คือการก้าวเดินไปอย่างความมั่นใจและก็ความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต คุณคือบ้านของคุณ คุณคือความสุขของคุณ คุณคือกุญแจสำคัญของชีวิตที่กำลังไขปริศนาในสิ่งที่คุณติดอยู่ ในสิ่งที่คุณ รอ ในสิ่งที่คุณทำ ราชาไม้เท้า เพราะ คุณเป็นผู้เดินตามหาความสุข เดินตามหาพลังใจ เดินตามหาความสำเร็จของชีวิตของคุณ และนี่คือ The Wheel of Fortune นะคะ กงล้อแห่งโชคชะตาของความอุดมสมบูรณ์ เห็นไหมคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรืองเรืองรองนะคะ บ่อน้ำ น้ำที่กว้างใหญ่นะคะ ไหลมาเทมานะคะ ในโอกาสงานโอกาสความสำเร็จ โอกาสแห่งการเดินทาง เราไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะเจอกับอะไร แต่เชื่อว่าโอกาสที่ดีกว่าเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปอีกสมัยนู้นนะคะ เราจะเราไม่รู้เลยว่าเราจะมาถึงยุคสมัยนี้ที่แบบพัฒนามาไกลขนาดนี้ แล้วอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น เพราะนั้นเชื่อว่าอนาคตคุณกำลังได้เติบโตมากๆ เติบโตในทิศทางของความเจริญรุ่งเรืองและสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาท้าทายคุณ สวยงามมากๆกับ The Wheel of Fortune นะคะ โชคชะตากำลังนำพาให้คุณได้ก้าวหน้าเข้าสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความสุขของชีวิตไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงินความรัก และก็การเดินทางอิสรภาพของชีวิตจริงๆ ที่กำลังเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมภ์นั่นเองนะคะ Reconciliation นะคะ คุณกำลังฟื้นฟูฟื้นตัวนะไปสู่ความมั่งคั่ง ความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ความสำเร็จในเรื่องราวของความรักนะคะ จะได้พบเจอความรักคนรัก The Wheel of Fortune ขึ้นสองใบ อนุญาตให้คุณมีความสุขและ feel flow ไปกับการเดินทางการใช้ชีวิตของคุณนะคะ เพราะ The Wheel of Fortune trust ใน จังหวะของชีวิตค่ะทุกคน happiness great happiness นะคะ ความสุขที่ยอดเยี่ยม แล้วก็ฝีไม้ลายมือของคุณ พรสวรรค์และพรแสวง สิ่งที่คุณชอบและคุณสนใจ ความแตกต่างและความสมัยใหม่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ control ความโกรธของคุณนะคะ นับหนึ่งให้ถึงพัน ใจเย็นไว้อะไรที่หุนหันพลันแล่น เพราะว่าความอีโก้ความโกรธมันทำให้ทุกอย่างพังหรือเป็นประเด็น slowly but surely getting ahead นะคะ ช้าแต่ชัวร์ใจเย็นนะคะ นับหนึ่งให้ถึงพัน เงินร้อยคุณตามหาอยู่ค่ะ และนี่คือ great and good fortune สวยงามมากๆเลย คุณกำลังโชคดี จะมีโอกาสงาน โอกาสความสำเร็จ โอกาสการเงินเข้ามา คุณกำลังฟื้นตัว สู่ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จของชีวิตในทิศทางโอกาสที่ดีกว่าทุกคน โอกาสที่ดีกว่ากำลังจะมา แล้วคุณก็สามารถสร้างโอกาสที่ดีให้เกิดขึ้นกับคุณได้ในตอนนี้เวลานี้ เพราะว่าคุณกำลังรออย่างมีคุณค่า รอโอกาสใหญ่เข้ามาอย่างมีคุณค่า กำลังเรียนรู้ กำลังฝึกฝนอดทนกับ การค้นหาตัวตนของคุณนั่นเอง ชาวราศีกุมภ์วันนี้สวัสดีค่ะ